สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันแล้วนะครับ กับบังหลีม Channel ครับวันนี้พามาแลวิถีชีวิต แบบบ้านๆของ คนบ้านสะพานเล็กนะครับบ้านดุสนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ นี่ครับ ฝายดุสนนะครับ ตอนนี้ฤดูน้ำหลากนะครับ ชาวบ้านก็จะมา เขาเรียกว่ามาโซบล่านะครับ ล่ามันจะโดด เล่นน้ำอยู่ที่เขื่อนตรงนี้นะครับนี่ เราก็จะใช้บ่วงลงไปหนังเฝ้านะครับ ล่ามันก็จะโดดเข้าบ่วงนะครับ นี่นนได้หลายตัวเลยครับ นี่ เราจะสลับกัน ลงไปหนังนะครับ นี่ครับ ก็มีชาวบ้านมาเลย นะครับ ด้านโน้นก็มีครับด้านโน้นก็มี
นั่นมันใส่กระชุ่มเนี่ย
โน่นด้านโน้นก็มีครับนี่ด้านโน้นคนเดียวครับ ในตอนนี้น้ำลงแล้วนะครับโอ้โหโดดจังครับแต่เดี๋ยวช่วงเรามา แล่รอบแรกนะครับปลายังไม่โดดนะครับน้ำเยอะอันนี้บอกน้ำเริ่มลงปลาเริ่มโดดนะครับ นี่ นี่ครับ ก็ อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับคนที่ว่าจะเรียนแบบนะครับแต่ว่าเราต้องใช้เชือกผูกด้านบนนะครับนี่ ใช้เชือกผูก กับต้นไม้นี้เลยครับนี่ นี่ แล้วก็ ทำเป็นเก้าอี้ผูกกับเชือกนั้นกับหนัง แล้วก็ใช้ไม้ไผ่หรือว่าคันยาวๆนะครับทำบ่วง หนังโซจังหวะปลามันจะโดนเล่นน้ำนะครับ ก็ได้ยินอยู่กับเดี๋ยวคอยไปเล่นะครับว่าได้เยอะไหม นี่ครับ
ห่วงแรงมากห่วงขวางนู่น
นี่งานโดดมาแล้วครับ นั่นโดดมาแล้วครับ นี่นั่นโดดมาแล้วครับ นี่
ห่วงห่วง
นู่นโดดมาแล้วติดดับเบิลเลย
เดี๋ยวในกันห่วงแรงอย่างนี้
อืมตัวใหญ่ก็มีครับนี่ สุดยอดครับ นี่ครับมาแล้วแก่ๆครับ โอ้ได้เยอะแล้วครับ กบ กบ เออ นี่แหละในทุกนี้ยังมังไหม ได้ลักโลเลย อ่าได้ลักโลแล้ววะ
ฮัลโหลเลย
ห้าโลแล้วอ๋อแล้วเช้านี้นี่เนาะ
ฮัลโหลเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
โน่นโดนมาแล้ว อือหือ เยอะเยอะ
ลองดูได้ลูกขึ้นมาลูก
โอ้
ผมไม่ได้บอก
นี่ครับอยู่ที่ชีวิตบ้านๆนะครับโอ้ โอ้
นั่นโลแล้วห้องแล้ว
อืมงั้นได้โลแล้ว
แล้วเป็นกิโลกิโลอยู่ได้ไหม
อืม สวยๆครับถอดกรอบนะครับโอ้โหสุดยอดโอ้โหเลยโดนละ อืม อืม นี่น้ำลงแน่นอนโดดเนาะ
โตมัน
อื ม นี่ครับ อยู่ที่ชีวิตบ้านๆนะครับนี่ไม่ต้องลงทุนได้มากมายครับแต่ห้าไม้ไผ่เอาเสืออ้วนมาทำบ่วงครับ ก็ ช่วงนี้ย่างไม่ได้ตัดก็มาหนังโซปลาว้าวล้น
เดี๋ยวเขาไม่บอกไม่ ไม่
โอ้โดด โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม น้ำ น้ำลงแล้วครับขึ้นไม่เยอะที่นะครับ น้ำจากมันขึ้นแล้ว โน้นกับวิธีการลงครับนอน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 เขาจะไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมา นี่ครับ นี่ครับ เลียนมือครับเลียนมือแหม นี่ แล้วก็หนัง นี่แล้วก็เอา บ่วง โชว์เลยครับ อืม รอปลาโดดอย่างเดียว นานาไฟครับนี่ นี่ฝั่งโน้นก็เป็นชลประทานดุสนนะครับอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลครับตรงนี้ช่วงต้นตกฤดูน้ำลากนะครับ มาแล อยู่ที่ชุมชนบ้านๆนะครับ นี่ระดับน้ำตอนนี้ครับ ระดับน้ำตอนนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็พ้นลงแล้วครับท่านผู้ชม น้ำขึ้นมาแล้วครับพ้นลงแล้วครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปด้วยนะครับนี่บรรยากาศ ไหว้ดุสนนะครับชลประทานดุสน นี่นาป้ายครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปครับ